สวัสดีจากญี่ปุ่นค่ะ วันนี้ Mama ว่างๆนะคะ ก็เลยจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดู เซเว่นอีเลฟเว่นญี่ปุ่นกันค่ะ ว่าตอนนี้มีขนมอะไรใหม่ๆกันบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้ค่ะก็เดินเข้ามาข้างในกันแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าช่วงนี้นะคะเป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ จะมีขนมอะไรบ้างค่ะ เข้ามาแล้วค่ะ ก็ดูนะคะ ตอนนี้ขนมดูโล่งๆไปนะคะ มีน้อยมากนะคะ ก็ดูนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ อันนี้ก็เป็นนะคะทายากิค่ะ ก็วันนี้สำรวจเซเว่นนะคะ ก็ไม่ค่อยมีขนมอะไรใหม่ๆนะคะ งั้นเราตามไปซูเปอร์กันต่อดีกว่าค่ะ วันนี้ก็จะพามาดูในซูเปอร์นะคะ ว่าตอนนี้นะคะมีอะไรบ้างนะคะ ใหม่ๆนะคะ ไปดูกันค่ะ มาถึงนะคะ ก็มาที่แผนกผลไม้ก่อนเลยค่ะ ช่วงนี้ก็มีนาชินะคะ แล้วก็มีแอปเปิลค่ะ ช่วงนี้เป็นฤดูแอปเปิลนะคะ แล้วก็มีคากิค่ะ หรือว่าลูกพลับค่ะ กำลังออกเล็กน้อยนะคะ แล้วก็มี sweet potato ค่ะ มันหวานค่ะ ช่วงหน้าหนาวนะคะ ได้กินมันเผานี่ก็คือฟินไปเลยค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีองุ่นชายมัสกัดค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปลายๆแล้วนะคะ ใกล้จะหมดแล้วค่ะ อันนี้นะคะเป็นอะโวคาโดค่ะ ช่วงนี้อะโวคาโดนะคะ ลูกใหญ่มากๆเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะที่ญี่ปุ่นนะคะเป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ อาหารนะคะ แล้วก็เมนูอาหารของคนญี่ปุ่นนะคะ ก็จะเปลี่ยนไปตามฤดูกาลค่ะ ช่วงนี้นะคะ คนญี่ปุ่นก็นิยมทานพวกโอเด้งนะคะ หรือว่านาเบะค่ะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นของลดราคาค่ะ Mama เห็นป้ายนี้นะคะ กินไม่กินก็ขอซื้อมาก่อนเลยค่ะ อันนี้เป็นโอเด้งนะคะ สำเร็จรูปค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นน้ำซุปนาเบะค่ะ ในช่วงหน้าหนาวนะคะ ก็จะมีน้ำซุปแบบนี้นะคะ วางขายเยอะมากๆเลยค่ะ ก็เหมือนเป็นซุปนาเบะนะคะ ที่คนญี่ปุ่นนะคะ ชอบกินในช่วงหน้าหนาวค่ะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มทำสุกิยากิญี่ปุ่นค่ะ ไม่ใช่น้ำจิ้มค่ะ น้ำซุปค่ะ แล้วก็เป็นซุปนะคะ รสต่างๆค่ะ ซุปนาเบะค่ะ เสร็จจากซูเปอร์นะคะ Mama ก็ขอพาเด็กๆมาเล่นสวนนะคะ วันนี้พาฮารุนะมาเล่นสวนค่ะ ส่วนพี่ริวกับพี่อายะนะคะ ยังไม่กลับจากโรงเรียนค่ะ ได้เวลานะคะ พี่อายะเลิกโรงเรียนพอดีนะคะ เดี๋ยวเรามาแอบดูพี่อายะเดินกลับบ้านกันค่ะ เล่นแล้วค่ะ เล่นกับพี่อายะนะคะ สวนนี้ค่ะก็เป็นสวนประจำของเด็กๆเลยนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้บ้านที่สุดแล้วค่ะ อันนี้อยู่หน้าบ้านพอดีเลยค่ะ วันนี้นะคะ อากาศก็กลางวันก็จะร้อนนะคะ แล้วก็กลางคืนก็จะหนาวนะคะ อากาศในช่วงนี้ค่ะ
ちょうだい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 。เอระวังตาน้องนะลูก จ้า จ้าแต่มาโตก้อย พี่น้ำพี่แม่ลูก เห็นอะไรลูกนั่นนั่น หันมาทางนี้ค่ะมาทางนี้ค่ะออยแด 誰誰いる誰いる見ておいで好き。
ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ กลับมาถึงบ้านนะคะ ก็เย็นแล้วนะคะ ก็ได้เวลาอาหารเย็นแล้วค่ะ Mama เสิร์ฟเป็นยากินิคุง่ายๆเลยค่ะ วันนี้นะคะ ก็หมดไปอีกหนึ่งวันนะคะ ชีวิตแม่บ้านนะคะ ยังไงนะคะ Mama ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ